เรื่องพระแม่ช่วย โดยบรรจบสมัย ดิฉันอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะต่างๆเป็นประจำโดยเฉพาะถ้าไปร้านหนังสือและพบจะซื้อมาอ่านเสมอ แม้กระทั่งหนังสืออภินิหารพระแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ก็จะซื้อมาอ่าน เมื่ออ่านเสร็จก็จะนำไปแจกตามสถานที่ต่างๆและตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาดิฉันก็ได้พบอภินิหารจากพระแม่กวนอิมบ่อยๆ ซึ่งท่านได้ช่วยดิฉันมากมายหลายเรื่อง ดังที่จะเล่าให้ท่านฟังต่อไปนี้ ดิฉันเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง เพื่อนดิฉันชอบคุยเกี่ยวกับพระแม่บ่อยๆ ดิฉันก็ฟังและสนใจมากวันหนึ่งก็ไปพบรูปภาพพระแม่ซึ่งมีคนพิมพ์แจกเป็นกระดาษธรรมดา ก็เลยขอเพื่อนเพราะอยากได้มานานแล้ว เมื่อได้แล้วก็ท่องตามแผ่นพระคาถานั้นและตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้ามีบุญก็ขอให้ถูกหวยและจะเช่าองค์พระแม่มาบูชาที่บ้าน ก่อนหวยออก1วันเพื่อนดิฉันได้มาหาและบอกว่ามีคนตายอายุ 80 ปีดิฉันก็เลยฝากเขาไปแทงใต้ดิน 10 บาทพอตอนเย็นหวยออก 80 ดิฉันดีใจมากรีบไปหาเช่าองค์พระแม่มาบูชาทั้งๆที่ยังไม่ได้รับเงินหวยเลยดิฉันตระเวนหาจนทั่วก็ไม่ได้องค์ที่ถูกใจเพราะบางองค์เล็กบ้างใหญ่บ้างสูงไปบ้างเกือบจะหมดกำลังใจนึกขึ้นมาได้ว่าเคยไปดูหมอและที่บ้านหมอดูเขาเคยเอาของจากท่าเรือคลองเตยมาขาย มีพวกเซียนต่างๆอาจจะมีพระแม่บ้างก็เลยรีบไปดูเมื่อไปถึงก็เข้าไปถามว่ามีองค์พระแม่กวนอิมให้เช่าบูชาบ้างไหมเขาก็บอกว่าเขาบูชาอยู่ดิฉันก็เลยขอเช่าต่อเขาก็บอกว่าคิด 499 บาทก็ขอต่อเขาว่าขอให้ลดบ้างได้ไหมเพราะมีเงินน้อยและบนท่านไว้ว่าถ้าถูกหวยจะเช่าท่านมาบูชา เมื่อเจ้าของได้ฟังเขาก็เลยบอกว่าเขาลดให้คิดแค่เท่าทุนแล้วกัน 299 บาท เพราะเห็นว่าบนท่านไว้ไม่น่าเชื่อเลยลดราคาลงทีเดียว 200 บาทรู้สึกดีใจมากรีบนำกลับบ้านมาบูชาซื้อให้ของบูชาต่างๆและตั้งแต่นั้นมาดิฉันก็เลิกทานเนื้อวัวเนื้อควายเพื่อถวายแด่พระแม่ตั้งแต่ได้พระแม่มาบูชารู้สึกว่าอะไรต่างๆจะดีขึ้นเพราะพระเมตตาขององค์พระแม่นะโมกวนซิมอิมพอศักดิ์